สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับ Leonardo Bosso กับคาราวาน Capybara นะครับวันนี้เราจะมาดักปล้นเกวียนตำรวจกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะสำเร็จ
ถ้าเรายิงตรงนี้เสร็จเราวิ่งออกขวาไหมเพราะเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมาทางที่อัปปิ่นขึ้นมาเมื่อกี้
นี่นะครับเดี๋ยว
มาชาร์จพวกเราน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็วิ่งล่น
เห็นถนนเส้นนี้ไหมครับ
ยื้อเวลา
เกวียนมันจะมาครับ
ใช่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 
เราต้องรอดักกระทืบเกวียนตรงนี้นะมาดูว่าวันนี้ <laughs> ผมจะสิบ
เรายืนรับตรงๆไม่ไหว
ไฟหรือเปล่า
มันมันแรงเกินอะปื้มันอะ
A few moments later.
มาแล้ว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 ต้นไม้ต้นไม้
อะไรมาใครมาใครมา
ใครวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราอาจจะคุยกันได้
มีม้ามาด้านหลังอะใครนะ
อาจจะคุยกันได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้ามีใครเหยียบ ถ้ามีใครเหยียบโฟกัสตัวนั้นไปก่อนเลยนะ
ได้เลยขอบคุณมากนะ
โฟกัสพ่อค้าก่อนเลยข้าจะยิงพ่อค้าให้ล่วงเพราะ
ความคิดถึงด้วยนะ
ถ้าเกิดพ่อค้าเขาล่วง
ได้เลยนะ
พวกเขาก็จะ
ท่านพี่
ต้องเอาตัวพ่อค้าไป
ข้ายังอยู่
เขาจะต้องมาเบรกตัวพ่อค้าไว้
มูสไปกันต่อนะ
ข้าทิ้งของไว้ให้แล้วอ่ะให้คุ้มแล้วกัน
ทิ้งอะไรวะ
เขาบอกวางกับดักไว้อะวางกับดักไว้นะ
ไม่ก็ไม่ก็คือ
อ๋อ
ก็คือเอาง่ายเหมือนเขาจะยิงข้างล่างเราจะยิงข้างบน
ให้เราตลบหลังใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ให้เขารับหน้าไงแล้วเราก็สวนด้านข้าง
ได้เลย
พูดเลยนะพูดพูดไปเลยว่าจะยิงตัวไหนกันนะพูดเลยจะได้ลุมยิงทีละตัวทีละตัวทีละตัวไปกระสุนขนาดเนี้ยเนี่ยแปดนัดเนี่ยมันต้องตาย
คนละปงเปงปงเปงปงเปงไง
เนี่ยมันต้องตายมั้งอะ
เขาว่าน่าจะเป็นพวกเราอะหลุดแน่นอนอะยืนใกล้กัน
ยืนห่างกันก็ได้แล้วตะโกนเอา
ยืนชิดกันอะ
แยก formation
ชนเผ่าสี่คนอะเขาน่าจะโดนไฟกันเยอะอะ
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วอ้อมอ้อมโค้งนู่นไกลๆนู่นเลยแต่ทำไมมีม้าน่ะ
น่าจะไม่ใช่ป่ะ
กลุ่มอื่นหรือเปล่า
คาราวานหรือเปล่าน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าที่เดินเท้าได้อย่างเดียวนะขี่ไม่ได้
น่าจะ
กำลังเสริมหรือเปล่า
เฮ้ย
ใครอะ
มือลั่น
ตกใจโอ้ตกใจก็ว่าทำไมวิถีกระสุนมันมาจากด้านหลังวะ
มาเยอะมากเลยนะ
อะไรวะอะไรวะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะ
ก็ว่าทำไมกระสุนมาจากด้านหลังได้ไงวะ
เฮ้ยเตรียมตัวนะ
บอกตำแหน่งเหรอ
ประกาศโลกรู้ Capybara อยู่นี่เอาเลย
Capybara ลุยพูดเลย
อย่าเพิ่ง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 อันนี้ม้านี่
ม้าม้าสามตัวสี่โหเยอะเยอะห้า
เยอะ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 
ตำรวจหรือคาราวานอะ
หกป่ะ
ระวัง
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปนะ
แบ็คเพลปะแบ็คเพลปะ
ใช่แบ็คเพล
แบ็คเพล
นั่งลงมานั่งลงมาเดี๋ยวเขาเห็นนั่ง
เขาเห็นแล้วน่ะ
โอ้แบ็คโฮแบ็คโฮ
เขาเห็นแล้วน่ะเขาเห็นแล้วน่ะ
แล้วไปยืนน่ะเขาเห็นนะ
อย่ายืนอย่ายืน
อยู่น่ะ
ขึ้นมาเราก็ตายเอ้ย
เอ๊ะ
ใครยิง
ไม่ใช่เราน่ะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ข้าน่ะ
เตรียมตัวนะ
เขาที่มา
อะไรนะ วิ่ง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 ก่อน
A few moments later.
ไปพร้อม
ใส่ปืนก่อนโว้ย
ใส่แล้วน่ะ
เราจะชี้กำแพงข้างหน้านะ
วางวางวางแผนกันก่อน
ฟัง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 
เอา
ข้างหน้า
เอาเอาเอาเดี๋ยว
กำแพงข้างหน้ามีที่ปีนได้ เราจะชิดตรงนั้นโอเคไหม
อ่ะ
ไป
เรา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 จะบุกเข้าไปด้านในเลยใช่ไหม
เออขอขอคำปลุกใจด้วย
เฮ้ยลุย
มันไม่ได้สนใจฝั่งเราเอาเลย
ไปครับจังหวะนี้
เอ้ยสนใจแล้ว
วิ่งดิวิ่งดิ แม็กโค
อุ้ย
อ้ายมาแล้ว
ขึ้นไม่ได้
เย้มาไงคุณตำรวจ
วิ่งใครผลักข้าวะ
ขึ้นไปครับขึ้นไป
ไอ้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 ใจเย็นใจเย็น
รวมน่ะรวมน่ะรวมโดนโอ้ย
โคโคโคเวอร์ให้แป๊บโคเวอร์ให้แป๊บกินยาก่อนกินยาก่อนกินยาก่อน
ข้าปั๊มอยู่ยาอยู่ข้าปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ไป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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสายสายสองสายสอง
สายสองสายสองสายสอง
เข้าซ้ายเข้าซ้ายสองตัว
เจ็บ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 อีกอีกมาแล้วมาแล้ว
ระวัง
สามตัวสามตัว
เอ้ยเจ็บหน่อยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
ยากมาก
อย่าเพิ่งตายเลย
เข้ายากมากเลย
อยู่ปั๊ม
เข้ายากมากเลย
เว้ย เอฟไฟ
เจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่
ถอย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 มาถอยมา
เฮ้ยขอโทษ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 เห็นชุดดำ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยมาถอยมา
เห็นชุดดำเห็นชุดดำขอโทษ
ถอยมาถอยมาอยู่นี่ รอรอรอ
ที่ถ้าเก็บ
อุ้ย
เอ๊ะ
ตำรวจได้หนึ่งคน
เฮ้ยแล้ว
เอ๊ะ
อ่ะเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเขาปั๊มอะเขาปั๊มอยู่น่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวไอพี่ใจเย็นๆนะ
อย่าลกเลย
มาแล้วมาแล้ว
เปล่าแต่ก็ไม่ดี
ใช้ลูกซองน่ะใช้ลูกซองน่ะ ปั๊มเสร็จยัง
เจ้ายาไหมใช้เจ้ายาไหม
ใครใช้ลูก เคาะค่ะเคาะ
ว่าไงนะเมื่อกี้ได้ยินว่าไงนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาโดนอีกอะ
ปะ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 มามามาข้างหน้าข้างหน้า จะจะไปไหนบอกบอกเพื่อนด้วยครับ
ขอผมทีอ่ะ
ข้างล่างมีเสียงคนอยู่ข้างล่าง
มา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  ไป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 พร้อมกัน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว รอรอไอ้นี่ผมไอ้นี่กันรีกัน โอ้ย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 
ไปไปไปอย่าอย่ายืนใกล้กันอย่ายืนใกล้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
โอเคโอเคโอเค
อย่ายืนใกล้กันอย่ายืนใกล้กัน ระวังฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา หลบมา
โอโซ่ชาร์จเดี๋ยวซ้อนไปข้างหน้าใช้ไปข้างหน้าใช้ไปข้างหน้าเดี๋ยวซ้อน
เข้ามาข้างหน้าแล้ว
ลงลงลงตรงนี้ลงตรงนี้ลง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี้ อยู่นี้อยู่นี่มันอยู่นี่กัน
หลบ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 นี่หลบนี่หลบนี่ข้างหน้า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 
พันยา
ข้างบนบน บนบนบน
เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บ ไม่เจอไม่เอามีดไม่เอา
อย่านะว้าว้าว้าดิว้าดิว้าดิ
เออมีดไม่เอา เอ้ย ไม่เอามาดิ
ว้าดิ เอาดิเอาดิ
มาดิ
ตายวะ
มาดิ
ยิงยิงอย่ายิง
มาดิมาดิ
ไม่
อย่ายิง
เออเออ
ตายวะ
ไอ้
เอาดิ
ใครมาสู้กัน
ไอ้
เอาดิ
ข้างบนดีวะ
ไอ้
เอาดิมาดิเออ
ตาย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 
ได้
ใจเย็นดีวะ
เหนื่อยวะ
ใจเย็นดีวะ
เหนื่อยวะ
วอลเกอร์อยู่ข้างหน้า เออมีมี
ใจเย็นดีวะ เหมือนจะตายหมดแล้ววะ
ต้องอยู่ด้วยกัน
ดูดิ ไหนวะ ปลอดภัยอยู่ครับ
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาเต็มเลย มาเต็มเลยมาเต็มเลย
คุณทำอะไรวะเนี่ย โอ้
อย่าอย่าอย่ายิงผม
คนเดียวครับ คนเดียวครับ
กันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย